สายกุ้ม
อุมสลามครับโทรมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ
ครับ อ่าอำเภอเมืองครับอ่า อยาก
ครับ
สับปัญหาอะไรครับ
อยากถามบาโบพอดีกับมีมัสลาที่ถามบาโบละฮิตครับ
อ่าได้ครับผมถามอะไรครับ
พอดีคือคนหมูอันลับกับคนหมูอันลับ คือเพิ่งก้าวกับเพิ่งก้าวรับอิสลามไม่ไหมครับ
อ่าครับมวลรับ ครับผม
ถึงเขาต้องการอิมายังอีกันปะเนี่ยต้องการอิมายังมายังปันตูมายังสุนัตปะเนี่ย ถึงถามว่า เหลือมายังนี่ตายัดนี่ มาซ้อเตรียมอ่านเตรียมตรงไหนครับ ตายัด แล้วก็
ตายัด
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือกุนุสุโบครับกุนุสุโบนี้แล้วอ่านจบเตรียมไหนครับไอไอซ้อไอซ้อละหมาดกับคือคนคนเก่ารับอิสลามไหมไหมอาจความจำอาจจะไม่ไม่ดีที่มึงมึงต้องทำกันปะนั่นนะครับ
อ๋อ อ่า ครับคือเอาง่ายๆนะครับผมจะสรุปมาว่าอ่าการละหมาดนี่ก็เรียกว่าเอาแต่ว่าฟัดดูจริงๆสั้นเต็มไหนนะอ่านอ่านไอ้ตะยัดเต็มไหนแต่จะซ้อแล้วก็กูนุษเอาเต็มไหนแต่พอที่จะจำง่าย
ครับ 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 ครับ
พนันไหม
ครับในวันนั้นนะครับ
นะเดี๋ยวแต่ผมให้บอบตอบนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ได้สองคำถามที่ต้องการ
ครับ
ก็คำถามแรกก็เกี่ยวกับมอลับที่ว่าเขาความจำไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ใช่
ก็เลยยายบอเอาแต่ว่าฟัดดูที่ว่าซอกมายังนั้นอ่านได้เต็มไหน
ครับ
ตะยัด กับกุนุษ
ครับ
เพราะว่าฟาติฮะห์นี่มันมันสั้นไม่ได้เลย
อืม
ถึงแกอยากรู้ว่าตะยัดนั้นเตรียมไหนแต่ก็เอาอะไรกับกุนุษเตรียมไหนแต่ว่าให้อ่านได้เพราะว่าแกจะได้จำแล้วก็เอาไปอามัน
อ่า
และคำถามที่สองก็คือว่าปกติแกไม่ยังวิเตศ อ่าลัง ตาหยุด
หลังตาหยุด
อ่าประจำ
ใช่
ถึงพอมาเดือนบวชนี่ก็มันมันยังลังตะรวยนะ
ใช่
ถึงมีคนแนะนำว่าทำสองครั้งได้ไหม หรือว่า
ทำที่มัสยิดเลยแล้วทำที่บ้านละ
เราทำที่บ้านลาวคือคือสองครั้งนี้หมายถึงว่าหลังตาตาหยุดนั่นแหละ ถึงยังไงบอกตอบว่าได้ไหมหรือว่าไอ้ทำที่เดียวแต่มัสยิดหรือว่าไอ้ทำเหมือนเดิมคือตะรวยเสร็จก่อนเรามาวิเทศต่อตาหยุดนั่นแหละ ก็เชิญมาบอกตอบครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์อัมมาบะดุ อ่าคำถามแรกใช่ก็คือ
ครับ หมอรับ
อ่าพี่น้องมุอัลลัฟ
ครับ
นะที่เข้าอิสลามไหมเนี่ย
ครับผม
จากประเด็นคำถามที่ผมฟังนั้น อ่าก็รู้สึกว่าเข้าใจได้ถึงเจตนารมณ์ว่า อ่าเรื่องการละหมาดฟัดดูฮาเวลาเนี่ย คือพี่น้องมุอัลลัฟอิสลามไหมนี่ ยังเป็นคนที่พึงฝึกหัด
ฝึกหัดจ่าย
ถึงอยากจะรู้ว่าไอ้ที่วาญิบวาญิบในมายังไอ้ที่พอใช้ได้นี่
จ่าย
ประมาณไม่ได้
จ่าย
คือถ้ารู้ว่าของยาวๆที่เป็นเรื่องสุนัตก็นุ่งข่อยทองก็แล้ว
ค่อยตอง
เอาสิ่งจำเป็นก่อน
จ่าย
อ่า ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ผมอยากจะเสนอว่าหนึ่งก็คือเราต้องทำความเข้าใจถึงโครงสร้างสมัยยังก่อนว่าที่จะโซนั้นบางอย่าง
ครับ
ประกอบไปด้วยรุงกุลสิบสามประการ
อ่าใช่
เนียดพี่น้องยืนตรง
ครับ
อ่าเนียดผมอ่ายืนตรง
ครับ
อ่าหนึ่งเนียดสองยืนตรงสามตักบีอ่าสี่ฟาติฮะ
ฟาติฮะอืม
นี่ตักบีนี่อัลลอฮฺอักบัร
อืม
อ่ารุงกุลอันฟาติฮะ สุเราะห์ฟาติฮะเนาะอันฮัมนี่ก็รุงกุล
ฟาติฮะอืม รวมคน
นี่ข้อที่จะต้องท่องต้องท่องจำอันหนึ่งสุเราะห์นี่มันใช่สุนัต
ต้องท่องจำ สุนัตอืม
ไม่เอาคนคำไม่พลือ
ใช่ใช่
อ่า รองโก
อืม
อ่ารองโกนี่ถ่ายมันทุกชรัตมันถึงไอ้ตัสเบห์ในรองโกล่ะ
นี่ก็ อ่า
อ่าซุบฮานร็อบบิยัลอาซีมยามนี่ก็สุนัต
สุนัตอืม
อ่าเอียตีดาน
อืม
ซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะคำกล่าวก็สุนัต
อืม
อ่า สุญูด ซุบฮานร็อบบิยัลอาลาวะบิฮัมดีตัสเบห์ในสุญูดก็สุนัต
อ่า
สุนัตเป็นอะไร อ่านั่งระหว่างสองสุญูดอันนี้เป็นรุงกุลเลยก็ จนกระทั่งนั่งตายัด
อืม
อ่านตายัดบางใจศอลาวัตในตายัดกันอัลอัตตาฮิยาตุนมุบารอกาตุสศอลาวาตุตตัยยิบาตุลิลละห์อัสสลามุอะลัยกะอัยยูฮันนบีวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิศอลิฮีน
อ่า
อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีซัยยิดินามุฮัมมัด
อืม
ตรงนั้นก็ได้เลยเหมือนกันอ่าเพียงนั้นก็ได้เลยพี่น้องส่วนกามาซอลไลตะอะลา
อืม
ไซนาอิบรอฮีมนั้นอ่าพี่น้องตัดไปก่อนก็ได้
อืม
เพราะเป็นของ สุนันอ่า ถึงส่วนตายัดครั้งที่สองอัตตาฮิยาตายัดครั้งที่สองนี่ก็เป็นสุนัตอับบะอาน นะ และกูนูตลาวพี่น้องครับก็เป็นสุนัตอับบะอานอัลลอฮุมมะฮดินีฟีมันฮะดัย นะไอ้นี้ถ้าไม่อ่านละหมาดก็โซแต่ผลบุญมันก็ตกลดหน่อยลง
อืม
นะเพราะฉะนั้นของสุนัตเนี่ย นะถ้าเราพลาดนะถือว่าละหมาดของเรายังใช้ได้
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องติดใจกูนุตว่าเออทำหรือให้มุอัลลัฟ นะ ให้มุอัลลัฟนี้ได้โถงมังก็เอาแบบกูนุตสั้นๆอ่า อัลลอฮุมมะฟิรลิอุมมะตีมุฮัมมัดอ่าวะรฮัมฮุมอัลลอฮุมมะฟิรลิอุมมะตีมุฮัมมัด วะร ฮัมฮุมเราะห์มะตันอามะฮ์อะไรแบบนี้พี่น้องอืม ก็ได้ อ่าก็คือ เอาแบบกูนุตสั้นๆ
คุณสั้นๆนะ
อ่า ไอ้มีการขออภัยโทษ อ่า อ่าในการ อ่ามีการปูยี่นะสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนี่ย ก็สรุปว่า
ครับ
ในโครงสร้างละหมาดพี่น้องครับถ้าพี่น้องว่ารับพึงคาอิสลามไหมนี่เราก็ โซนรุงกุลทั้งสิบสาม
อ่า
เลยก็ไปเติมด้วยชารัตของแต่ละรุงกุล
อืม
ให้ครบถ้วนตรงนั้นก่อนเพื่อให้ละหมาดของเขาได้โซก่อนพี่น้องหลังจากนั้นเราค่อยเติมของสุนัตเข้าไปเติมของสุนัตเข้าไป
ใช่ อืม
ถ้าไม่เช่นนั้นไม่ใช่มันมันรู้สึกว่าละหมาดมันคำกล่าวมันมา
อืม
ถึงเพื่อนกับอิสลามไหมนี่มันรู้สึกว่านะ
หนักเลยตรงไม่จำโมเมนต์แต่ยัง
อ่าโถงไม่จำมั่งอะไรมั่ง
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้น พี่น้องเอารุงกุลทั้งสิบสามเลยกับแต่ละรุงกุลเอาเงินเคยชารัตมาประกอบ
อ่า
เช่นชารัตของการสู้หยุดปะเนี้ย
อืม
หน้าผากต้องเตะกับพื้นนะเนี่ยต้องกดกับพื้นเวลาลงสู่หยุดต้องไม่ก็สดเจตนาอื่นใด
ต้องแต่อ่า ใช่ อืม
เอานั้นมาเปะปั๊บเลยก็ เอาของที่ว่าหยิบก่อน
ใช่
ของสุนัตไปเติมทีหลัง
ใช่
อ๋อนี่คือปัญหา
นะ
ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบุญความดีทางไล่เลยเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์